สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาเจอกับครูอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สิบเอ็ดแล้ว คราวที่แล้วเราพูดถึงอะไรกันบ้าง เราพูดถึงความถี่สัมพัทธ์ใช่ไหมและพูดถึงร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เนาะ คราวนี้สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาตะลุยต่อในเรื่องนี้กันโดยที่จะเจอโจทย์ที่ค่อนข้างซับซ้อนมากยิ่งขึ้นความถี่สะสมคือผลรวมความถี่ของค่านั้นหรือของอัตรภาคชั้นนั้นกับความถี่ของค่าหรือของอัตรภาคชั้นที่มีค่าต่ำกว่าทั้งหมด ความถี่สัมพัทธ์เราหาได้จากการเอาจำนวนความถี่ในชั้นนั้นเนี่ยหารด้วยจำนวนความถี่ทั้งหมดหรือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือจับความถี่สัมพัทธ์เนี่ยคูณหนึ่งร้อยเข้าไปเลยคราวนี้อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งในคราวที่แล้วนะครับที่เราทำไปก็คือหาความถี่สัมพัทธ์ด้วยการจับความถี่ของชั้นนั้นหาด้วยความถี่ทั้งหมดแล้วก็จะได้ค่าออกมาต่างๆเป็นเหมือนตัวอย่างคราวที่แล้วนะครับ ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือจับความถี่สัมพัทธ์เนี่ยคูณหนึ่งร้อยซะ โอเคนะครับข้อสังเกตคืออะไรร้อยละของความถี่สัมพัทธ์บวกกันได้หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ และความถี่สัมพัทธ์เนี่ยบวกกันทุกชั้นเนี่ยได้เท่ากับหนึ่งโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยได้ใช้บ่อยเลยอ่ะดูตัวอย่างนะครับในการสำรวจอายุของคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นดังนี้อายุหนึ่งถึงสิบปีความถี่เป็นสิบ ไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มา อายุสิบเอ็ดถึงยี่สิบความถี่เป็นยี่สิบห้า ไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มา อายุยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบความถี่เป็นสามสิบห้าไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มา อายุสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบไม่ได้ให้ความถี่มาแต่ให้ความถี่สัมพัทธ์มาอายุสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบให้ความถี่เป็นสี่สิบแต่ไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มา อายุห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ให้ความถี่เป็นยี่สิบและให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อายุหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบให้ความถี่เป็นสิบห้าไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มาอายุเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบให้ความถี่เป็นสามไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มา และอายุแปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบให้ความถี่เป็นสองไม่ได้ให้ความถี่สัมพัทธ์มา คำถามคือค่า x ของตารางเนี้ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ลองดูกันดีกว่าคราวนี้เราไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมแล้วเราจะหาต่อยังไงล่ะ สังเกตไหมว่ามีข้อมูลอยู่ชั้นหนึ่งมีข้อมูลของอันตรภาคชั้นหนึ่งให้ทั้งความถี่และความถี่สัมพัทธ์มา ก็คืออันตรภาคชั้น ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ใช่ไหมครับให้ความถี่เป็นยี่สิบให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วมันช่วยอะไรล่ะความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนคนทั้งหมด ถ้าเกิดเรารู้ความถี่สัมพัทธ์รู้ความถี่ของชั้นนั้นเราหาจำนวนคนทั้งหมดได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครูให้ n แทนจำนวนคนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะได้ว่าความถี่สัมพัทธ์ในชั้นนั้นคือ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยเท่ากับความถี่ในชั้นนั้นก็คือยี่สิบหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดก็คือ n ถ้าเราแก้สมการแล้วเราจะได้ n เนี่ยเท่ากับสองร้อยโอเคนะครับแล้ว n เท่ากับสองร้อยเราไปใช้ยังไงต่อเพราะฉะนั้นครูสมมุติว่าในอันตรภาคชั้นที่สี่เนี่ยความถี่เป็น y n เป็นสองร้อยเนี่ยแปลว่าทุกชั้นอะบวกกันได้เท่ากับสองร้อยใช่ไหมครับ ครูเลยได้ว่าสิบบวกยี่สิบห้าบวกสามสิบห้าบวก y บวกสี่สิบบวกยี่สิบบวกสิบห้าบวกสามและบวกสองเนี่ย ต้องเท่ากับสองร้อยจริงไหมครับ ถ้าครูทำการบวกแล้วครูจะได้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบวก y เท่ากับสองร้อยถ้าเราแก้สมการออกมาจะได้ค่า y เท่ากับห้าสิบ แล้วได้ y เท่ากับห้าสิบยังไงต่อเพราะฉะนั้นเราก็หาความถี่สัมพัทธ์ก็คือหา x ต่อนั่นเองเราจะได้ว่าความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมครับครูเลยได้ว่าจับห้าสิบหารด้วยสองร้อย x ของเราก็เลยเป็น ศูนย์จุดสองห้า เป็นคำตอบโอเคนะครับ เราไปต่อตัวอย่างข้อที่สองสมมุติว่าครูให้คะแนนสอบและความถี่สัมพัทธ์มาในอันตรภาคชั้นแรกคะแนนสอบเป็น ศูนย์ถึงสิบเก้า ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ในอันตรภาคชั้นที่สองคะแนนสอบ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นกันในอันตรภาคชั้นที่สาม สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสาม ในอันตรภาคชั้นที่สี่อันตรภาคชั้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ยความถี่สัมพัทธ์ ศูนย์จุดสาม อันตรภาคชั้นสุดท้าย แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสอง เขาบอกว่าถ้าเด็กกลุ่มนี้มีทั้งหมดสามร้อยคน โดยกำหนดเกรดดังนี้คะแนนต่ำกว่าสี่สิบเนี่ยจะได้เกรด F ถ้าคะแนนตั้งแต่สี่สิบคะแนนเป็นต้นไปแต่ไม่ถึงแปดสิบเนี่ยตัดเกรดอิงเกณฑ์และถ้าเกิดคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบจะได้เกรด A คำถามคือนักเรียนได้เกรด F กี่คนและนักเรียนได้เกรด A กี่คน โอเคนะครับ เรามาดูข้อมูลกันอันแรกเราอยากรู้ว่ามีเด็กได้เกรด F ทั้งสิ้นกี่คนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูเกณฑ์ก่อนจะได้เกรด F เนี่ยคะแนนต้องต่ำกว่าสี่สิบเพราะฉะนั้นเราเลยได้ว่ามันคืออันตรภาคชั้นที่หนึ่งและอันตรภาคชั้นที่สองจริงไหมครับเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่ว่าความถี่สัมพันธ์เนี่ยเท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหาด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดครูเลยได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง คือความถี่สัมพัทธ์ในชั้นนั้นเนี่ยเท่ากับความถี่ในชั้นนั้นครูไม่รู้คืออะไรครูแทนด้วย F หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือสามร้อยถ้าครูแก้สมการออกมาครูจะได้ว่า F เนี่ยจะเท่ากับสามสิบเราเลยได้ว่าความถี่ในชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็เลยเป็นสามสิบความถี่ในชั้นที่สองเนี่ยก็เลยเป็นสามสิบ เราแก้สมการได้ว่า F คือสามสิบใช่ไหมครับเราเลยได้ว่าความถี่ในอันตรภาคชั้นแรกเนี่ยก็เลยเป็นสามสิบและความถี่ในอันตรภาคชั้นที่สองเนี่ยก็เลยเป็นสามสิบเพราะฉะนั้นมีเด็กที่ได้เกรด F ทั้งสิ้นหกสิบคน โอเคนะครับ คราวนี้ไปต่ออยากรู้ว่ามีเด็กได้เกรด A ทั้งสิ้นกี่คนเราก็ไปดูเกณฑ์ครับ เกรด A เนี่ยต้องได้คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วจากตารางเนี่ย เราจะได้ว่ามันคืออันตรภาคชั้นที่ห้าหรืออันตรภาคชั้นแปดสิบถึงเก้าสิบเก้ามีความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสอง จริงไหมครับในการหาจำนวนนักเรียนเนี่ยก็คือหาความถี่เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับจากความสัมพันธ์ที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดสอง เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นครูแทนด้วย F หารด้วยสามร้อยก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดเมื่อเราทำการแก้สมการนะครับเราจะได้ว่า F ของเราเนี่ยเป็นหกสิบ เพราะฉะนั้นเราเลยบอกได้ว่านักเรียนที่ได้เกรด A เนี่ยมีทั้งสิ้นหกสิบคนโอเคนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ คราวนี้ ข้อนี้มันดูเหมือนยากเพราะมันเหมือนไม่ได้ให้ข้อมูลมาโดยตรงใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันเหมือนค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆจากผลสำรวจน้ำหนักของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งได้ดังนี้ครูมีสี่คอลัมน์เนาะ คอลัมน์แรกน้ำหนัก คอลัมน์สองความถี่ คอลัมน์สามความถี่สัมพัทธ์และคอลัมน์ที่สี่ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกอันตรภาคชั้นสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ย เขาให้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เป็นสิบสอง ในอันตรภาคชั้นที่สองหรืออันตรภาคชั้นสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเนี่ยเขาให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ในอันตรภาคชั้นที่สามหรืออันตรภาคชั้นห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเขาให้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เป็นสามสิบหก อันตรภาคชั้นที่สี่หรืออันตรภาคชั้นหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสามสี่ และอันตรภาคชั้นที่ห้าหรืออันตรภาคชั้นเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเนี่ยไม่ได้ให้อะไรมาเลยเขาบอกว่าถ้านักเรียนที่มีน้ำหนักห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบกิโลกรัมมีทั้งสิ้นเก้าสิบคนจงหาว่านักเรียนที่มีน้ำหนักระหว่างเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบกิโลกรัมเนี่ยมีทั้งสิ้นกี่คนคราวนี้นักเรียนจดข้อมูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าจากตารางนะครับความถี่สัมพัทธ์เราแปลงกลับเป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ได้ไหมครับจากความถี่สัมพัทธ์เราเขียนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ด้วยการจับความถี่สัมพัทธ์เนี่ยคูณหนึ่งร้อยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็นสิบสี่อันตรภาคชั้นที่สี่ ศูนย์จุดสามสี่ คูณหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็นสามสิบสี่และร้อยละของความถี่สัมพัทธ์รวมกันต้องได้หนึ่งร้อยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสิบสองบวกสิบสี่บวกสามสิบหกบวกสามสิบสี่บวกอะไรอีกถึงได้หนึ่งร้อย ให้เวลาคิดครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คำตอบคือขาดอีกสี่ เพราะฉะนั้นจากร้อยละความถี่สัมพัทธ์เนี่ยครูขอย้อนกลับไปความถี่สัมพัทธ์ได้ไหมครับก็คือถ้าจากความถี่สัมพัทธ์ไปร้อยละเนี่ยคูณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ถ้าย้อนกลับจากร้อยละกลับเข้าสู่ความถี่สัมพัทธ์เนี่ย การย้อนกลับก็คือหารด้วยหนึ่งร้อยแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นสิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง สามสิบหกหารด้วยหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดสามหก และสี่หารด้วยหนึ่งร้อยก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ้าวครูแล้วทำยังไงต่อเขาบอกว่าถ้านักเรียนที่มีน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ กิโลกรัมมีทั้งสิ้นเก้าสิบคน ข้อมูลเนี้ยมันช่วยอะไรได้เรามาดูก่อนนักเรียนที่มีน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ เนี่ยมีเก้าสิบคนใช่ไหมความถี่สัมพัทธ์เป็นเท่าไหร่ ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสามหก ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราได้ความถี่สัมพัทธ์ได้จำนวนข้อมูลความถี่ในชั้นนั้นเป็นเก้าสิบเนี่ย เราย้อนกลับหาข้อมูลทั้งหมดได้ไหมครับเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเราลองแทนค่านะครับความถี่สัมพัทธ์ในชั้นที่สามเนี่ยก็เป็น ศูนย์จุดสามหก ความถี่ในชั้นนั้นก็คือจำนวนข้อมูลในชั้นนั้นเนี่ยคือเก้าสิบจำนวนข้อมูลทั้งหมดครูไม่รู้คืออะไรครูแทนด้วย n ถ้าเราลองแก้สมการนะครับเราจะได้ว่า n ของเราเนี่ยเท่ากับสองร้อยห้าสิบเราเลยจึงสรุปได้ว่านักเรียนอ่ะมีทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบคนเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับถามโจทย์ที่ถามว่านักเรียนที่มีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ กิโลกรัมเนี่ยมีกี่คนกันแน่ เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนข้อมูลทั้งหมดคือสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ เราได้ความถี่สัมพัทธ์ของชั้นนั้นคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ใช่ไหมครับเราก็หาความถี่ในชั้นนั้นได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมความสัมพันธ์เดิมความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ความถี่สัมพัทธ์ในชั้นนั้นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นครูไม่ทราบคืออะไรครูแทนด้วย f หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือสองร้อยห้าสิบ ครูเลยได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับ f ส่วนสองร้อยห้าสิบ ถ้าเราทำการแก้สมการนะครับ เราจะได้ค่า f เนี่ยเท่ากับสิบเราเลยตอบได้ว่านักเรียนที่มีน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ เนี่ยมีทั้งสิ้นสิบคน โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครูขออนุญาตไปต่อนะคราวนี้ตัวอย่างที่สามจงเติมช่องว่างลงในตารางทุกช่องแล้วตอบคำถามต่อไปนี้อ่ะเหมือนเดิมมีสี่คอลัมน์คอลัมน์แรกน้ำหนัก คอลัมน์สองความถี่ คอลัมน์สามความถี่สัมพัทธ์ คอลัมน์สี่ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรก สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ให้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เป็นสิบในอันตรภาคชั้นที่สอง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันตรภาคชั้นที่สาม ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ให้ความถี่เป็นห้าสิบแปด อันตรภาคชั้นที่สี่น้ำหนัก หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ เนี่ยให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสองสี่ และอันตรภาคชั้นที่ห้า เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ เนี่ยให้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เป็นยี่สิบห้าเขาถามหาสองอย่าง อย่างแรกข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีทั้งสิ้นกี่จำนวนอย่างที่สองอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดมีจำนวนข้อมูลมากกว่าอันตรภาคชั้นที่มีความถี่ต่ำสุดอยู่เท่าใด คราวนี้เราลองไปต่อร้อยละของความถี่สัมพัทธ์กับความถี่สัมพัทธ์เราสามารถมองย้อนกลับไปกลับมาได้ใช่ไหมครับร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยกลับไปความถี่สัมพัทธ์หารหนึ่งร้อยจริงไหมครับจากสิบเนี่ยหารหนึ่งร้อยก็เลยจะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ในอันตรภาคชั้นที่สองจาก ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ยถ้าเราคูณร้อยก็จะได้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เป็นสิบสองในอันตรภาคชั้นที่สี่ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสองสี่ ถ้าคูณหนึ่งร้อยก็จะได้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เป็นยี่สิบสี่และในอันตรภาคชั้นที่ห้าเรามองย้อนกลับนะครับจากยี่สิบห้าเนี่ยเราหารด้วยหนึ่งร้อยก็จะได้กลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า เหมือนเดิมร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยจากข้อมูลอันตรภาคทุกอันตรภาคชั้นเนี่ยบวกกันเนี่ยต้องได้หนึ่งร้อยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นสิบบวกสิบสองบวกยี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าบวกอีกอะไรนะได้หนึ่งร้อยไหนลองคิดสิครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราจะได้ว่ามันขาดอีกยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นครูขอย้อนกลับไปหาความถี่สัมพัทธ์ด้วยการจับยี่สิบเก้าเนี่ยหารด้วยหนึ่งร้อยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้า เพราะฉะนั้น คำถามแรกจากข้อมูลนะครับเขาบอกว่าน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ เนี่ยมีทั้งสิ้นห้าสิบแปดคนมีความถี่เป็นห้าสิบแปดใช่ไหมครับ ครูย้อนกลับหาความถี่ทั้งหมดได้ไหมครับ จากความสัมพันธ์ที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เนี่ยเท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารจำนวนข้อมูลทั้งหมด ความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นที่สามเนี่ยครูจะได้เป็น ศูนย์จุดสองเก้า ความถี่ในชั้นนั้นเป็นห้าสิบแปดจำนวนข้อมูลทั้งหมดครูไม่ทราบครูแทนด้วย n ครูเลยจะได้สมการเป็น ศูนย์จุดสองเก้า เท่ากับห้าสิบแปดส่วน n ถ้าเราทำการแก้สมการนะครับเราจะได้ค่า n ของเราเป็นสองร้อย เพราะฉะนั้นเราตอบคำถามข้อแรกได้แล้ว ที่ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีทั้งสิ้นกี่จำนวน ก็เลยตอบได้ว่าข้อมูลเนี่ยมีทั้งสิ้นสองร้อยข้อมูลหรือสองร้อยจำนวนนะครับ ข้อที่สองนะครับเขาถามหาว่าอันตรภาคชั้นที่มีความถี่ที่สูงที่สุดเนี่ยมีค่าต่างจากอันตรภาคชั้นที่มีความถี่ที่ต่ำที่สุดเนี่ยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูทำก็คือครูลองหาความถี่ของทุกอันตรภาคชั้นเลยเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เนี่ยเท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมครับ ครูทำการปรับสมการจะได้ว่าความถี่ในชั้นนั้นเนี่ยจะเท่ากับความถี่สัมพัทธ์คูณจำนวนข้อมูลทั้งหมดในชั้นแรกนะครับความถี่สัมพัทธ์คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับข้อมูลทั้งหมดคือสองร้อยใช่ไหมครับครูเลยจับได้ว่าความถี่ในชั้นนั้นเนี่ยก็เลยเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสองร้อยกลายเป็นยี่สิบในอันตรภาคชั้นที่สองเนี่ยความถี่สัมพัทธ์ในชั้นนั้นคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ใช่ไหมครับครูก็เลยจับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณสองร้อยก็เลยกลายเป็นยี่สิบสี่ในอันตรภาคชั้นที่สี่ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสองสี่ ครูก็เลยจับ ศูนย์จุดสองสี่ คูณสองร้อยเท่ากับสี่สิบแปดและอันตรภาคชั้นที่ห้าความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมครับครูก็จับ ศูนย์จุดสองห้า คูณสองร้อยเป็นห้าสิบเพราะฉะนั้นอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดก็คือห้าสิบแปด อันตรภาคชั้นที่มีความถี่ต่ำสุดก็คือยี่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นผลต่างก็เลยเป็น ห้าสิบแปดลบยี่สิบ ก็เลยเป็น สามสิบแปด นะครับ ขอย้อนกลับนิดนึง ความถี่สะสมคือผลรวมของความถี่ของค่านั้นหรือของอัตรภาคชั้นกับความถี่ของค่าหรือของอัตรภาคชั้นที่มีค่าต่ำกว่าทั้งหมดนะครับ แล้วความถี่สัมพัทธ์เนี่ยเราหาได้จากเอาความถี่ในชั้นนั้นเนี่ยหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือความถี่ทั้งหมดใช่ไหมครับ ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยก็จับความถี่สัมพัทธ์คูณด้วยหนึ่งร้อย แต่ทั้งสองสมการเนี่ยเราสามารถปรับสมการเพื่อให้ได้หาค่าที่เราต้องการได้เช่นกัน อย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปให้ดูนะครับ สำหรับในครั้งหน้าเราจะพูดถึงความถี่สะสมสัมพัทธ์และร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ครูขอพอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ตัวอย่างที่หนึ่ง คล้ายๆ reset อีกทีหนึ่งนะทีนั้นเราจะมาลองเติมพร้อมๆกันเลยนะครับ แบบนี้ โอเค งานงานช้างนิดนึงนะ เยอะเลย กำหนดข้อมูลดังนี้ เติมตารางแจกแจงความถี่ให้สมบูรณ์ ตารางพี่โล่งสนิทเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย พร้อมจะลุยกันหรือยังครับน้องๆ ไม่ยาก ถูกไหม น้องเห็นเนี่ยเนี่ยไอเดียของตารางแจกแจงความถี่คนคิดอย่างเงี้ย ข้อมูลมันเยอะเห็นปะ น้องดูวุบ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 นี่ไงวู้ พี่ยังไม่อยากจะอ่านให้น้องฟังเลย มีตัวอะไรบ้างถูกไหม ข้อมูลมันเยอะมาก อ่านแล้วไม่เห็นภาพเลย สิบสอง สิบเจ็ดแล้วไงอ่ะ ยี่สิบเก้าแล้วไงอ่ะ หนึ่งแล้วไงอ่ะ เห็นปะ ยี่สิบแล้วไง หกแล้วไง สามแล้วไง สองจุดห้าแล้วไง มันแบบ ไม่เห็นภาพเลยอ่ะว่าข้อมูลเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไง สูงต่ำขนาดไหน ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนไม่เห็น แต่ถ้าน้องมาเขียนเป็นตารางแจกแจงความถี่ ที่เรากำลังจะทำกันนะครับ จะทำให้น้องๆเห็นภาพได้มากขึ้น เริ่มเลย ก่อนอื่น step แรก เราหาสูงสุดกับต่ำสุดก่อน จะได้รู้ว่าชั้นของเราเนี่ยยังไม่รู้เห็นปะ ว่าชั้นเนี่ยเท่าไหร่มั่งนะพี่พี่ให้เติมเลย พี่ขอแค่สามชั้น ถูกไหม ขอเติมเลย หาเลยครับ กว่าสายตาอันมีประสิทธิภาพสูงของน้องๆหามากที่สุดนะบรรทัดแรก สามสิบโอเค มีใครชนะ สามสิบไหม ไม่มี สามสิบ มากสุด อันนี้คือ max มาดูต่ำสุดบ้าง อ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ไม่มี ไม่มีติดลบ ฉะนั้นต่ำสุดคือหนึ่ง เราจะมาคำนวณหาความกว้างชั้นคร่าวๆก่อนนะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะหาชั้นกันว่าชั้นของเราเนี่ยควรจะตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้าง เราก็เอา max ลบ min ส่วนด้วยชั้น อ่าเรามีสามชั้นเนี่ยนี่บังคับนะครับนี่ไงสามชั้นเหมือนหมูสามชั้น เพราะงั้นเนี่ยก็จะเท่ากับสามสิบลบกันหนึ่งชั้นก็คือสามอันเนี้ยก็ประมาณยี่สิบเก้าส่วนสามใครหารออกมาเนี่ยสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะครับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเหลือเศษสอง สาม หก สิบแปดนะประมาณ เก้าจุดหก ถูกไหม นี่คือประมาณอุ้ย อันนี้คือประมาณ เก้าจุดหก นะครับขอเขียนสัญลักษณ์ประมาณนิดนึง ชึบ ก็ ตีเลขกลมๆแล้วกันนะพี่ลิมชอบเลขกลมๆสวยๆครับสิบ โอเค พี่มีเป้าละสิบ ต่ำสุดคือหนึ่งเขียนเลยครับ หนึ่งถึงสิบ แบบนี้ ถัดไปก็สิบเอ็ด ถึงยี่สิบเอาเลขกลมๆให้มันดูง่ายๆให้มันดูสวยๆยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบพี่ต้องขอบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวต่ำสุดนะเลขหนึ่งเนี่ยน้องจะลงไปต่ำกว่านิดนึงก็ได้ขอให้เป็นเลขสวยๆตามประสบการณ์นะ สามสิบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวที่มากที่สุดในนี้นะครับ สมมุติพี่มีมากสุดคือยี่สิบเก้าเนี่ยพี่ก็จะเติมถึงสามสิบก็ได้ ไม่ผิด นะขอให้เป็นเลขกลมๆสวยๆมนุษย์เราจะได้อ่านง่ายๆอ๋อแล้วก็เห็นแล้วหนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบมีอยู่สามชั้นอย่างนี้เรียกอัตราภาคชั้นจำได้ปะ ความถี่ ความถี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดมันเยอะๆเนี่ย พี่จะใช้ concept ขีดครับติ๊ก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 นะเหมือนกับมนุษย์ยุคหินนะครับอ่ะลองดูนะ ค่อยๆติ๊กกันสิบสอง อยู่นี้นะติ๊กตรงนี้ก่อนสิบเจ็ด ยี่สิบเก้า เนี่ยยุคหินไหม ย้อนย้อนยุคเลยยี่สิบ สามสิบ สาม สิบสี่ หนึ่ง เอ๊ะยี่สิบสองจุดเก้าอยู่ตรงไหน ยี่สิบสองจุดเก้าเอ๊ะนิดหนึ่งนะถูกไหมใครนะได้ยี่สิบสองจุดเก้าคนอื่นจำนวนเต็มหมดคะแนนพิเศษสิบเอ็ดเนี่ยพี่แนะนำนะครับเราจะติ๊กอย่างนี้ชึบให้มันเป็นหมายเลขห้าเห็นไหม สิบแปด สิบสี่โอ้คนได้ช่วงนี้เยอะนะหนึ่ง น้อยจังสิบเก้า หก พยายามอย่าเหม่อนะ คือติ๊กปุ๊บต้องติ๊กข้างล่างทันทีนะไม่ใช่ติ๊กปุ๊บไปกินข้าวนะครับ อ่าหก สองจุดห้า ยี่สิบหก สิบสองจุดหนึ่ง โอเค ได้แล้ว นะครบเลยถูกไหม ติ๊กครบเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเจ็ด ตัวนี้คือเก้า ตัวนี้คือสี่ รวมกันเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก บวกสี่เป็นยี่สิบอันนี้พี่เพื่อความรอบคอบนิดนึงนะพี่จะเช็คตรงนี้ครับนี่ไงอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบตัวสองแถวก็ยี่สิบนั้นตัวนี้ถูกต้องเรา double check นิดนึงเราเช็คสองครั้งเพื่อความชัวร์อันนี้เรียก n เท่ากับยี่สิบ n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ดีกว่าเยอะไหมอ่ะ เรียนกันมาขนาดนี้แล้วนะจะหมดชั่วโมงแล้วพี่ขอถามหน่อยใครว่าเห็นภาพได้ชัดขึ้น พี่ลิมอะยกมือหนึ่งคนนะ นะพี่ว่าชัดขึ้นตัวเลขไม่ได้บอกอะไรพี่เลยน้องลองอ่านตัวเลขเนี่ยอ่านไปอ่านมาสิบรอบก็ยังไม่ได้แต่พอเขียนตารางดูนะ น้อยๆเนี่ยมีเจ็ดคน ตรงกลางเยอะมีเก้าคนที่ได้คะแนนเยอะๆหรืออันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะแนนหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับคนที่มีเลขเยอะๆเนี่ยได้ค่าเยอะๆเนี่ยมีแค่สี่คนนิดเดียว ส่วนใหญ่กระจุกอยู่ตรงกลางไปทางน้อยๆเห็นภาพเลยนะถูกปะเห็นภาพของข้อมูลและอันนี้เป็นข้อดีแต่ข้อเสียเหมือนเดิมย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ครับ ถ้าพี่ปิดตรงนี้ไปแล้วข้างบนนะไม่ให้ดูข้างบนเจ็ด ไม่รู้นะมีตัวอะไรบ้างที่อยู่ในเนี้ยเจ็ดตัวไหนไม่รู้ไม่ต้องสนใจนะไม่พี่บอกให้เลยไม่ต้องสนใจรายละเอียดยิบย่อยเกินไปเราสนใจว่ามีเจ็ด ข้อมูลเนี่ยอยู่ในชั้นนี้ก็พอ โอเคสะสมสะสมทำยังไงนะ เขียนขอเขียนก่อนอันนี้ F เล็กอันนี้ F ใหญ่ สะสมคือสะสมตั้งแต่ชั้นแรก สะสม ตั้งแต่ ชั้นแรก โอเคสะสมตั้งแต่ชั้นแรกมาสะสมเลยครับ นี่ไงเจ็ด เจ็ดบวกเก้า สิบหกหรือพี่จะใช้สองอันนี้บวกกันก็ได้นะครับ สะสมตั้งแต่ชั้นแรกเจ็ดบวกเก้าบวกสี่ สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบหรือพี่จะใช้สองอันนี้บวกกันเป็นยี่สิบก็ได้ เพราะว่าสิบหกเนี่ยอย่าลืมนะมันคือสองอันนี้บวกกันไปแล้ว แล้วก็มาบวกกับสี่ก็ครบพอดีเลยมันก็คือตั้งแต่แรกตรงนี้ลงมานะครับงั้นเราเติมความถี่สะสมได้แล้ว วู้ฮู้ ง่ายใช่ไหมครับ มาดูอันถัดไปความถี่สัมพัทธ์ F สัมพัทธ์นี่คือ relative นะครับ relative R E L นะครับก็คือเทียบ เทียบกับอะไรเทียบกับ n เช่นเดียวกันกับตรงนี้นะ นั่นก็คือ f ส่วน n f ใหญ่ส่วน n เสร็จแล้วครับ f ส่วน n f ตรงไหนสีเขียวครับ จัดมาเลยเจ็ด เก้า สี่ ยี่สิบ ส่วน n ส่วนยี่สิบนะอันนี้ n ของเราคือยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสังเกตพี่เอาเนี้ยเอาความถี่นะ f มาหารด้วย n แค่นี้เองเพราะงั้นหารออกมา นี่เท่าไหร่อันนี้คิดเลขนะครับมันพี่ไม่สอนเศษส่วนนะเพราะงั้นหารปุ๊บได้ สามจุดห้านะสองหารเจ็ดได้ สามจุดห้า ถอยหลังหนึ่งหลัก ศูนย์จุดสามห้า นั่นเอง สองหารเก้าได้ สี่จุดห้า ถอยหลังหนึ่งหลัก เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า สองหารสี่ นะครับ ได้สองถอยหลังหนึ่งหลักก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์ นั่นเองนะ ศูนย์จุดสอง ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หรือหนึ่งก็ได้ เท่านี้เองนะครับไม่ยากเลยถูกไหม โอเค ต่อไปตรงนี้นี่ไงมาแล้ว ความถี่สะสมสัมพัทธ์มาเลยเขียนเลยสีแดงครับสิบหก ยี่สิบก็คือ F ใหญ่ส่วน N สะสมส่วน N นั่นเอง ส่วน N จัดเลยครับส่วน N ส่วนยี่สิบส่วนยี่สิบส่วนยี่สิบ อันนี้เหมือนเดิมเลย ศูนย์จุดสามห้า จริงๆพี่ขี้โกงได้นะพี่บอกให้พี่เอา ศูนย์จุดสามห้า บวกกับ ศูนย์จุดสี่ห้า เหมือนตรงนี้ออกมาเป็น ศูนย์ เท่าไหร่เนี่ยแปด ไม่เชื่อลองเอาสิบหกหารยี่สิบดูสิ นะสองหารสิบหกได้แปด เลื่อนหนึ่งหลัก ศูนย์จุดแปด สองนี้บวกกันก็ได้ขี้โกงเหมือนเดิมสองอันนี้บวกกันก็ได้นะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสอง หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองเพราะงั้นนี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ง่ายไหมตารางแจกแจงความถี่ดีไหมพี่อยากพี่อยากขอคำนี้ดีกว่ารู้สึกดีไหมที่เขียนแบบนี้มากกว่าเขียนเป็นข้อมูลแบบนี้ ข้อมูลแบบนี้นี่อ่านยาก ข้อมูลแบบนี้ได้ข้อมูลเยอะ ถูกต้องไหมการนำเสนอแบบข้างล่างเนี่ยดีกว่าแบบข้างบน เนื้อหามีอะไรบ้างมาดูเลยพี่สรุปมาให้นะครับมีที่ต้องจำเนี่ยอยู่นิดหน่อย จริงๆค่อนข้าง common sense นะพยายามให้มันแบบ flow ไปกับหัวแล้วจะได้ไม่ต้องไปท่องจำนะครับอันแรกก็คือตารางแจกแจงความถี่หน้าตายังไงนี่ไงไอ้พวกนี้เราเรียกว่าอัตราภาคชั้น เนี่ยก็คือแบ่งเป็นชั้นๆอย่างนี้ถูกไหม ความถี่ใช้ตัวย่อ F คือบอกว่ามีสี่อันนี้ที่เราทำด้วยกันเนี่ยมีข้อมูลสี่ตัว ที่อยู่ในช่วง หนึ่งถึงห้า มีข้อมูลสี่ตัวที่อยู่ในช่วงหกถึงสิบ มีข้อมูลห้าตัวอยู่ในช่วงสิบเอ็ดถึงสิบห้าอะไรพวกนี้นะครับ ความถี่สะสมใช้ข้อมูล F ใช้สัญลักษณ์ F ใหญ่สะสมนี่คือสะสม จาก ชั้นแรก นะเพราะฉะนั้นสี่ก็คือสี่ตรงนี้แปดก็คือสี่บวกสี่ สิบสามคือสี่บวกสี่บวกห้า สิบห้าคือสี่บวกสี่บวกห้าบวกสองนี่ไงสะสมชั้นแรกลงมาถึงชั้นนี้เนาะ แต่ถ้าเร็วๆก็คือนี่สองตัวนี้บวกกันเป็นตัวนี้ สองตัวนี้ บวกกันเป็นตัวนี้ สองตัวนี้บวกกันเป็นตัวนี้แบบที่เราใช้ด้วยกันนะครับจำได้ไหม แล้วก็ในตารางแจกแจงความถี่เนี่ยพี่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มที่น้องๆจะต้องรู้อันแรกก็คือพวกเกี่ยวกับสัมพัทธ์ สะสมแล้วก็สะสมตรงนี้พี่ลืมคำว่าร้อยละนะเติมนิดนึงร้อยละ ของความถี่สะสมสัมพัทธ์เพราะงั้นสัมพัทธ์เนี่ยก็คือ relative ก็คือเทียบ วงเล็บกับ n นั่นก็คือออกมาเป็น f ส่วน n นะครับ พอร้อยละปุ๊บก็แค่คูณร้อย ความถี่หารผลรวมนะ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็สะสมหารผลรวมก็คือเป็น F ใหญ่ส่วน n ก็เทียบ n เหมือนกันอันนี้ สัมพัทธ์ก็คือ relative เทียบ n อันนี้ก็เช่นเดียวกับข้างล่างเนาะพอเป็นร้อยละก็แค่คูณร้อยง่ายๆ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน